มาร์กอส โรโฮ อดีตปราการหลังของปีศาจแดงชาวอาร์เจนไตน์ที่เคยค้าแข้งให้กับปีศาจแดงในช่วงปี 2016 ถึงปี 2018 ได้เคยให้สัมภาษณ์ว่า ในช่วงที่เขาลงเล่นให้กับปีศาจแดง เขาเคยทะเลาะกับซลาตัน อิบราฮิโมวิชในสนามซ้อมจนเกือบจะฟาดปากกันมาแล้ว โดยโรโฮได้เล่าว่าเพื่อนๆก็เคยเตือนผมมาแล้วนะว่าซลาตันเขาเป็นพวกดุดันก้าวร้าวมาก ผมรู้ว่าเขาเป็นพวกที่อยากจะให้เราจ่ายบอลให้เขาตลอดเวลา ในระหว่างเกมการแข่งขัน เขาก็ชอบตะโกนขอบอลจากผมตลอด ผมก็เห็นเขานะ แต่ผมก็ไม่จ่ายให้หรอก ผมเลือกที่จะจ่ายให้ปอล ป็อกบาแทน เท่านั้นแหละ เขาก็เริ่มตะโกนด่าผม ยกไม้ยกมือขึ้นมามั่วไปหมด เขาพล่ามไม่หยุด ด่าผมทั้งภาษาอังกฤษและภาษาสเปน ผมก็ชักจะเดือดเหมือนกัน เลยตะโกนกลับไปว่า มึงเป็นอะไรของมึงไอ้จมูกโต หลังจากที่เราเดินเข้ามาในห้องแต่งตัว ผมคิดว่าเขาเอาผมตายแน่ ถ้าเขาจับตัวผมได้ ผมเลยเลือกที่จะเดินเข้าไปหาเขาก่อนเลย และบอกให้เขาหุบปากลงได้แล้ว หลังจากนั้นเราทั้งคู่ก็ตะโกนด่ากันแหลกเลยในห้องแต่งตัว เพื่อนร่วมทีมทุกคนยืนอึ้งกันไปหมด แต่โชคดีนะ ที่โชเซ่ มูรินโญ่เดินเข้ามาพอดี และเขาเข้ามาแทรกกลางระหว่างเรา และผลักเราออกจากกัน และพยายามกล่อมเราทั้งคู่ให้ใจเย็นลง แม้จะเคยมีปัญหากันในสนามซ้อม แต่หลังจากเคลียร์ใจกันได้ ทั้งมาร์กอส โรโฮ และซลาตัน อิบราฮิโมวิช ก็ช่วยกันผนึกกำลัง ช่วยให้ทัพปีศาจแดงคว้าแชมป์ลีกคัพและแชมป์ยูโรปาลีกในปี 2017 นั่นเอง